นิทานเรื่อง นกยูงกับอีกา การละครั้งหนึ่งมีนกยูงผู้หนึ่งที่ภูมิใจกับหางสีสวยของตนเอง ทุกครั้งที่มันกางหางออกมาแสงแดดจะสะท้อนให้เกิดประกายระยิบระยับ สัตว์ทั้งหลายต่างพากันชื่นชมและปรบมือให้ แต่มีอีกาตัวหนึ่งที่เฝ้ามองด้วยความอิจฉา มันคิดว่าถ้าข้ามีหางแบบนกยูงทุกคนก็คงรักข้ามากกว่านี้ อีกาจึงแอบเก็บขนนกยูงที่ร่วงตามพื้นแล้วเอามาปักไว้บนตัวเอง วันรุ่งขึ้นอีกาเดินออกมาพร้อมกับหางที่ปักเต็มไปด้วยขนนกยูง มันเดินเชิดหน้าคิดว่าตนเองสวยสง่างามที่สุดในป่า แต่นกยูงที่แท้จริงเห็นเข้าต่างหัวเราะเยาะและรุมจิกมัน สุดท้ายอีกาก็ต้องหนีกลับไปที่ฝูงของตนเอง แต่คราวนี้เพื่อนอีกาก็ไม่ต้อนรับมันอีกเพราะมันทำตัวเสแสร้ง อีกาต้องอยู่อย่างเดียวดายและเสียใจในสิ่งที่ทำ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการพยายามเป็นในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนของเราจะทำให้สูญเสียทั้งสิ่งที่มีและสิ่งที่อยากได้ นิทานเรื่องหมีและนักเดินทาง การละครั้งหนึ่งมีนักเดินทางสองคนที่เป็นเพื่อนกัน พวกเขาเดินทางผ่านป่าทึบเพื่อไปยังหมู่บ้านข้างหน้า ขณะเดินอยู่นั้นจู่ๆก็มีหมีตัวใหญ่โผล่มา เสียงคำรามก้องทำให้ทั้งสองตกใจสุดขีด ชายคนแรกรีบปีนขึ้นต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆโดยไม่สนใจเพื่อน เขาปีนจนสูงและแอบอยู่เงียบๆบนกิ่งไม้ ชายอีกคนไม่สามารถปีนต้นไม้ได้ เขาจึงรีบนอนหมอบลงกับพื้นกลั้นหายใจและทำตัวเหมือนคนตาย หมีเดินเข้ามาใกล้ๆดมไปทั่วร่างของชายคนนั้น มันเอาจมูกดมที่หูและหน้าแต่เมื่อเห็นว่าเขาไม่ขยับจึงคิดว่าเป็นซากศพ หมีจึงเดินจากไปอย่างช้าๆ เมื่อหมีจากไปแล้วชายที่อยู่บนต้นไม้ก็รีบลงมา เขาหัวเราะพลางพูดว่า เมื่อกี้หูเจ้าคงได้ยินอะไรดีๆจากหมีใช่ไหม ชายที่รอดตายหันไปตอบเสียงเรียบ ใช่หมีบอกว่าอย่าไว้ใจเพื่อนที่ทิ้งเราในยามลำบาก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามิตรแท้ต้องไม่ทอดทิ้งกันในยามที่เจออันตราย นิทานเรื่องห่านกับไข่ทองคำ การละครั้งหนึ่งมีชาวนาผู้หนึ่งเลี้ยงห่านสีขาวตัวหนึ่งไว้ ทุกเช้าเมื่อเขาเดินไปดูที่เล้าเขาจะพบไข่สีทองวางอยู่ แรกๆเขาดีใจมากเพราะไข่ทองคำแต่ละฟองมีค่าเหลือเกิน วันแล้ววันเล่าเขาก็เก็บไข่ทองคำไปขายจนเริ่มมีเงินทองเพิ่มขึ้น แต่ไม่นานความโลภก็ครอบงำใจเขา เขาคิดว่าถ้าข้าได้ไข่ทองทั้งหมดในคราวเดียวข้าจะรวยทันที ด้วยความคิดนั้นเขาจึงจับห่านขึ้นมาและฆ่ามันทันที เขาผ่าท้องมันออกมาหวังจะเจอไข่ทองมากมาย แต่สิ่งที่เห็นคือไม่มีอะไรเลย มีเพียงร่างของห่านธรรมดา ชาวนาทรุดตัวลงด้วยความเสียใจที่ถูกความโลภครอบงำ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความโลภจะทำให้เราสูญเสียสิ่งที่มีค่าในที่สุด นิทานเรื่องหมีและผึ้ง การละครั้งหนึ่งหมีตัวหนึ่งกำลังเดินหาของกินในป่า มันหิวมากจนได้กลิ่นหอมหวานของน้ำผึ้งลอยมาตามลม มันเดินตามกลิ่นไปและพบรังผึ้งห้อยอยู่บนต้นไม้ใหญ่ หมีน้ำลายไหลทันที มันเอาอุ้งมือข่วนรังเพื่อเอาน้ำผึ้งออกมา ผึ้งทั้งรังโกรธจัด พวกมันบินกรูออกมาต่อยหมีไม่หยุด หมีเจ็บจนร้องลั่นและวิ่งหนีสุดชีวิต สุดท้ายมันต้องมุดลงไปในบ่อน้ำเพื่อให้ผึ้งเลิกตาม เมื่อพ้นอันตรายมันนั่งหอบและพูดกับตัวเองว่า เพราะความอยากเพียงเล็กน้อยทำให้ข้าเจ็บตัวใหญ่หลวง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการทำสิ่งที่เสี่ยงเพื่อความสุขชั่วครู่อาจนำความเดือดร้อนใหญ่หลวงมาให้ นิทานเรื่องชายกับแม่หมาป่า การละครั้งหนึ่งมีชายผู้หนึ่งเดินเข้าป่าและบังเอิญพบถ้ำที่มีลูกหมาป่าอยู่ข้างใน เขารู้สึกตื่นเต้นและคิดว่าถ้าเอาลูกหมาป่าไปเลี้ยงข้าคงได้สัตว์ไว้ใช้งาน เขาจึงจับลูกหมาป่าติดมือออกมา แต่ไม่นานแม่หมาป่าก็กลับมาถึงถ้ำ เมื่อเห็นว่าลูกหายไปมันคำรามเสียงดังและวิ่งตามรอยชายคนนั้นทันที ชายหนุ่มได้ยินเสียงคำรามด้านหลังจึงตกใจสุดขีด เขารีบวางลูกหมาป่าลงและหนีไปอย่างรวดเร็ว แม่หมาป่ากระโจนเข้าหาลูกของมันทันทีและพาพวกมันกลับเข้าถ้ำ จากวันนั้นชายหนุ่มสาบานกับตัวเองว่าจะไม่โลภและละโมบในสิ่งที่เป็นของผู้อื่นอีก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความโลภอาจทำให้เราต้องเผชิญอันตรายโดยไม่จำเป็น นิทานเรื่องคนเลี้ยงแกะกับหมาป่า การละครั้งหนึ่งมีชายหนุ่มผู้เลี้ยงแกะอยู่บนเนินเขา ทุกวันเขาพาแกะออกมากินหญ้าและนั่งเฝ้าดูพวกมันอย่างเบื่อหน่าย วันหนึ่งเขาคิดอยากเล่นสนุกจึงตะโกนลงไปที่หมู่บ้านว่า หมาป่ามาแล้ว ช่วยด้วย ชาวบ้านรีบวิ่งขึ้นมาพร้อมอาวุธ แต่กลับไม่เห็นหมาป่ามีเพียงคนเลี้ยงแกะหัวเราะเสียงดัง วันถัดมาเขาก็ทำเช่นเดียวกัน ชาวบ้านรีบขึ้นมาช่วยอีก แต่ก็พบว่าเป็นเรื่องโกหก หลายคนเริ่มบ่นด้วยความไม่พอใจ ไม่นานนักหมาป่าตัวจริงก็ปรากฏขึ้นจริงๆ มันพุ่งเข้ามากัดแกะอย่างดุร้าย ชายหนุ่มตกใจสุดขีดรีบตะโกนเสียงดังว่า ช่วยด้วย คราวนี้หมาป่ามาจริงๆ แต่ไม่มีใครเชื่อเขาอีกแล้ว ชาวบ้านคิดว่าเป็นการหลอกเล่นตามเคยจึงไม่ไปช่วย สุดท้ายหมาป่าก็ขโมยแกะไปหลายตัวและหายเข้าป่าไป เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่พูดโกหกบ่อยๆ แม้จะพูดความจริงก็จะไม่มีใครเชื่ออีกต่อไป นิทานเรื่อง กวางผู้ลี้ภัย การละครั้งหนึ่งมีกวางตัวหนึ่งหนีเอาชีวิตรอดจากหมาล่าเหยื่อและพรานผู้โหดร้าย มันวิ่งสุดแรงข้ามทุ่งนาผ่านลำธารและมุ่งเข้าสวนองุ่นที่เต็มไปด้วยกิ่งก้านหนาทึบ ด้วยความสิ้นหวังมันกระโจนเข้าไปซ่อนตัวท่ามกลางเถาองุ่น กวางหายใจหอบถี่หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก มันภาวนาให้พรานและหมาของเขาเดินผ่านไปโดยไม่สังเกตเห็นเงาของมัน ไม่นานเสียงฝีเท้าและเสียงเห่าของหมาก็ดังใกล้เข้ามา พรานสองสามคนเดินตรวจรอบๆสวนองุ่น พวกเขามองซ้ายมองขวาแต่ไม่เห็นร่องรอยของกวาง คนหนึ่งพูดขึ้นว่าเจ้านี่คงวิ่งหนีเข้าป่าลึกไปแล้ว จากนั้นพวกเขาก็เดินผ่านไปอย่างไม่ใส่ใจ กวางยืนนิ่งเงียบจนแทบไม่ขยับ มันเริ่มมีความหวังว่าโชคกำลังเข้าข้างตนเอง แต่เวลาผ่านไปนานขึ้นความหิวก็เริ่มรบกวน เมื่อไม่มีเสียงฝีเท้าอีกแล้ว กวางคิดว่าอันตรายได้ผ่านไปจริงๆ มันจึงเริ่มเอื้อมปากมากินใบองุ่นที่อยู่รอบๆเพื่อดับความหิว เสียงกรอบๆของกิ่งไม้และใบที่ถูกขบทำให้เถาองุ่นสั่นไหว บังเอิญพรานที่ยังไม่ไปไกลนักเห็นความเคลื่อนไหวของเถาไม้ เขาจึงเดินกลับมาเพื่อตรวจสอบ และเมื่อแหวกเถาองุ่นออกเขาก็พบกวางที่หลบซ่อนอยู่ภายใน หมาล่าเหยื่อกระโจนเข้าหาทันที กวางดิ้นรนอย่างสิ้นหวังแต่ไม่สามารถหลบหนีได้อีก สุดท้ายมันก็ถูกจับโดยเพราะความไม่ระวังของตนเอง ก่อนสิ้นใจกวางคร่ำครวญว่า เถาองุ่นที่ช่วยซ่อนข้ากลับเป็นสิ่งที่ทำให้พรานพบตัวข้า เพราะความหิวและความประมาทข้าจึงต้องจบชีวิตเช่นนี้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแม้เราจะมีโชคช่วยแต่ความประมาทเพียงเล็กน้อยก็อาจทำลายโอกาสทั้งหมด